นี่ทุกคน ก็เดินมาจากนู่นอ่ะบานิโตมาถึงบ้านทะเลสีทองนะจ้า บรรยากาศเงียบมากอะฝั่งเนี้ยนะ แล้วก็มีลมคือต้นมะพร้าวมันเยอะไง แต่เราก็ต้องระวังนะ ระวัง ระวังดีๆเดี๋ยวต้นมะพร้าวร่วงใส่ นี่ น้องหมามีน้องหมาด้วย แต่ เราไม่ได้มาปีหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าพวกหมาจรนะมันหายไปเว้ย เออ บรรยากาศดีเราก็ชอบ ช่วงนี้เดือนพฤษภาก็จะเข้า ฤดูฝนแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีพวกมรสุมเข้า พายุเข้า อย่างวันก่อนอะ มีพายุงวงช้างอะทุกคนน่ากลัวมาก อยู่กลางทะเลอยู่ดอนสำราญตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักแล้ว แล้วก็ อาจจะไปแวะร้านไอ้นี่ร้าน อะไรอะ มะพร้าวอยากกินมะพร้าว